อร่อยอ่ะ โอ้ เนื้อดีมาก มันเนียนนุ่มละลายในปากจริงๆอ่ะ ชิ้นใหญ่มากหนามากดูฝั่งนี้ โอ้ my god ไปสั่ง ใครที่ไม่รู้จะกินอะไรทุกคนมันดีมาก สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเฟิร์นนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นรวม 10 ร้านเด็ดใน IG มาฝากทุกคนกัน เย้ คือแบบว่าเราสั่งอาหารมารีวิวเยอะแล้วในแอป Delivery ก็เยอะแล้วนะคะ วันนี้เราเลยแบบว่าลองสั่งแบบใน Instagram มาบ้าง เพราะจริงๆแล้วของกินที่แบบว่าใน Instagram อ่ะมันแบบมีเยอะมากทุกคน แล้วคือมันอ่ะจะค่อนข้างแบบปุ๊กปิ๊กตะมุกตะมิน่ารัก แล้วบางอย่างคือแบบเฮ้ยน่ากินเวอร์วันนี้นะคะเฟิร์นก็เลยรวบรวมมา 10 ร้านนะคะ ที่คิดว่าเด็ดดวงแน่นอนนะ แต่ก็มีแบบร้านใหม่ๆอะไรเงี้ยมาแบบบุกเบิกบอกเพื่อนๆทุกคนกันนะคะอ่ะขอประเดิมด้วยเมนูน้ำก่อนเลยนะคะ ขอเอาใจสายเขียวกันด้วยร้านนี้เลยค่ะแทน ร้านนี้ชื่อว่าร้าน MTCH เป็นแบบว่าเมนูชาเขียว ซึ่งทางร้านเขาอะค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องชาเขียวมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาจะมีชาเขียวหลายแบบมากอะหน้า Instagram ก็จะคือหน้านี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะแคปแล้วก็แปะไว้ให้ดีกว่านะ จะได้เห็นกันชัดๆนะคะ ซึ่งร้านนี้เห็นไหมเขาก็จะมีความว่าแบบชาเขียวลืมมาก มีแบบหลายแบบมาก ใครที่แบบว่าอยากกินเลยก็ให้เขาแบบใส่แก้วมาก็ได้ หรือว่าเขาก็จะมีให้เลือกว่าแบบเอาใส่ขวดไหม แล้วเขาก็จะมีเลือกระดับความหวานนะคะ ก็จะมี 150 25 0 หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมนูที่เฟิร์นสั่งมานะคะ ก็คือเมนู MTCH Latte นะคะ มันก็เป็นชื่อร้านเขาแล้วก็ต่อด้วยคำว่าลาเต้นะคะบอกว่ามันเป็นมัทฉะชงกับน้ำร้อนแล้วก็ใส่นมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าตัวเนี้ยจะแบบว่าดื่มง่ายนะคะ เป็นยูจิโอคุมิโดริ มาลองชิมกันดูเนาะ I love ชาเขียว หรือว่าเราต้องสั่งหวานกว่านี้นิดนึง อันนี้คือมันไม่ได้ขมแบบขมปีไม่ได้ขมจ๋านะ แต่มันมีความแบบกลิ่นชาเขียวชัดมากทุกคน แนะนำถ้าใครแบบทานหวานน้อยนะ ก็จริงๆอ่ะประมาณ 50 ผมว่าน่าจะได้ อันนี้มันยังมีความว่าแบบเข้มไปนิดนึงนะสำหรับเฟิร์น แต่ใดๆโดยรวมอ่ะมันให้ความแบบนมนุ่ม มันให้ความนุ่มอ่ะ มันไม่ทิ้งผงชาเขียวไว้เลยอ่ะ ดูดิมันแทบไม่มีผงตกตะกอนเหลือเลยอ่ะ เฮ้ยร้านนี้ต้องไปแล้วปะเดี๋ยวรอหมดโควิดก่อนนะจะไป เดี๋ยวลองชิมแบบขวดไหม แบบขวดอันนี้รู้สึกเหมือนน่าจะไม่ได้เลือกความหวานนะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะว่ามันเหมือนกันไหม โอ้ มันเป็นชาเขียวเหมือนกันแต่รสชาติที่ได้มันต่างกันมากเลยอะแต่อันเนี้ยมันโอเคเฟิร์นว่ามันหวานกำลังดีเลยมันไม่ได้แบบหวานเกินอะเฟิร์นรู้สึกว่ามันนวลกว่า มันนวลมันนุ่มกว่าแล้วมันแบบหวานกำลังดีอะเอาไปใส่น้ำแข็งแบบกินเย็นๆนี่คือบอกเลยว่าฟิน ถ้าแบบขวดนะคะ มันคือมัทฉะนมใส่ขวดเข้มปานกลางดื่มง่าย หอมกลิ่นคล้ายถั่วคั่ว ใครที่เป็นสายชาเขียวแนะนำให้สั่งเป็นแบบขวดนะคะ เก็บไว้แช่ตู้เย็นที่บ้านแล้วก็เอาไว้กินระหว่างวันตอน work from home อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ และนี่ก็คือร้านแรกของเรา อันนี้ขอเก็บไว้ จริงๆมันผสมกันมาจะอร่อยก็ได้นะ แต่ว่าเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ ไก่ย่างถูกเผา นี่คือไก่ย่างนะคะทุกคน ร้านเนี้ยคือชื่อร้านว่าส้มตำเจ๊แดง ทักษะการแกะก็คือผูกปมมาไม่คลายปมฉีกเลย อันนี้นะคะเฟิร์นสั่งมาเป็นข้าวเหนียวไก่ย่างนะ แล้วมันก็จะมีแบบคั่วแซ่บเหมือนเขาจะใส่ผงแบบคั่วคั่วมาให้ ว้าว สุดปังอลังการ นี่ไงก็จะมีไก่ย่าง นี่มีเป็นหมูย่าง อันนี้น่าจะเป็นหมูปิ้งมากกว่า หมูปิ้ง และอันนี้คือหมูย่าง โอ้ยหอมกลิ่นข้าวคั่วมากเวอร์ ลายเนื้อข้อหมูคือดีมาก ไม่มีความว่ามันไป แล้วก็ไม่ได้เนื้อไป เห็นป่ะ มันจะมีความว่าแบบมันแทรกตามแบบซอกซอง คือดูแล้วรู้เลยว่าต้องดีแน่ๆ ต้องดีแน่ๆ โอ้โห อันนี้อยากจะชมตัวเองว่าตาถึงจริงๆ เขาได้รางวัลมิชลินปี 19 นะ แล้วก็เป็น top 80 ในเอเชียด้วยนะคะ ร้านเขาเปิดมาตั้งแต่ปี 2533 เขาบอกว่าเขาเป็นไอ้นี่ด้วยนะ คอหมูย่างในตำนาน ขอก่อนเลยแล้วกันนะ ไปค่ะ อยากกินส้มตำเลยอ่ะ คอหมูนุ่มมาก มีความแบบเผ็ดเปรี้ยว เค็มๆนิดๆแต่เขาหมักมาดีมากอ่ะ หวานหอมฉ่ำอ่ะ อร่อยอ่ะ มาดูน้ำจิ้มกันบ้างดีกว่านะคะ น้ำจิ้มอันนี้เป็นแจ่วจัดจ้าน อันนี้จะเป็นแจ่วต้นตำรับ เผื่อใครแบบไม่อยากทานเผ็ดมาก เราอะเป็นสายทำไม ร้อนแรงจัดจ้าน นี่คือไก่ย่าง ทุกคนดู คั่วแซ่บไหมล่ะ ใส่งา ใส่ข้าวคั่วอะไรอย่างเงี้ยมาให้ แล้วเขามาแบบแห้งๆนิดนึงนะ แต่เนื้อไก่ก็มีความว่าฉ่ำอยู่เด้อ หนังไก่แบบบางๆอ่ะ สัมผัสแรกคือมันแบบหวานๆเค็มๆอ่ะเอาจริงใครไม่ทานเผ็ดอ่ะ ก็คือกินได้เหมือนกันนะ มันจะมีความเผ็ดแค่แบบตรงปลายลิ้นอ่ะ ดื่มน้ำจิ้มไปเลย กินมาแซ่บๆ เปรี้ยวนำ ใครง่วงๆนี่คือตื่นเลยนะ มันอาจจะต้องกินคู่กันจริงๆ เพราะเนี้ยจะแบบหวานๆอะไรเนี้ยเปรี้ยวๆ นี่ เฮ้ยแต่น้ำจิ้มดีอยู่นะ ดูเหมือนจะแห้งนะ แต่ว่าแบบเนื้อข้างในมันฉ่ำมาก มีใครชอบกินหนังไก่ปะ มันชอบมากเลย เพิ่มความแซ่บซิดซาน แบบนั่งกินดูทีวีที่บ้านเพลินๆเฟิร์นว่าคนเดียวกินหมด
คนเดียวกินหมด
แต่ว่าข้าวเหนียวอาจจะไม่หมด หมูปิ้งกันบ้าง ในไม้เนี่ยเชื่อปะตรงนี้อร่อยสุดตรงมัน ได้กลิ่นแบบหอมของกระเทียมแต่เฟิร์นว่าในเนี้ยคอหมูดีสุดลองมาไก่อันนี้สุดท้ายเลยไม่ค่อยมีมันไงอันนี้ความชอบส่วนตัวเลยนะไปสั่งใครที่ไม่รู้จะกินอะไรเดี๋ยวทิ้งชื่อIGไปให้
ในส่วนของราคานะคะ กล่องนี้นะคะอยู่ที่ 295 บาทนะคะ ยังไงก็เลือกสั่งกันได้นะคะ
ไปต่อกับร้านต่อไปก่อนที่เฟิร์นจะกินน้องคนนี้หมด
Place and I'll get there with a smile on my face, yeah. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my
อันนี้อะไรอ่ะทำไมมันดูน่ารักจังเลยอ่ะทุกคนร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่า Oversoul ว้าว
ไหนดูซิเขาเขียนมาว่าอะไร How to enjoy Oversoul corn dog บีบซองในซอส บีบซอสในซอง บีบซองในซอสคืออะไรวะของเรารับประทานได้ทันที เตาอบอุณหภูมิ 180 5-8 นาที หม้อทอด ก็คือนี้ไง กินได้เลยปะอันเนี้ยทุกคนเขาอะไม่แน่ใจว่าออกใหม่หรือเปล่า แต่เฟิร์นนะเห็นคนแบบเพิ่งเอามาแชร์ลงกันเยอะมาก แล้วเฟิร์นก็เลยแบบ เฮ้ยร้านนี้แบบน่ารัก แพ็กเกจก็น่ารัก corn dog ก็คือแบบน่ากินอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยมันต้องสั่งแล้วเนี้ยเฟิร์นสั่งมาเป็น DIY mini นะคะ mini DIY คือเขาจะมีให้เลือกหลายแบบมาก แบบใหญ่ แบบใหญ่ก็จะมีแบบ 4 อัน แบบเล็กมี 5 อัน หรือว่าแบบไส้ต่างๆอะไรเงี้ย มีเยอะมากๆ เฟิร์นสั่งเป็นเคอรี่ เป็นเล เป็นทรัฟเฟิล เป็นเฟรนช์ฟราย แล้วก็เป็น cheese ball นะคะทุกคน 5 อย่างเนาะ อ่ะ ลองมา DIY กัน เฮ้ย ได้อยู่นะ อันนี้คือรส honey mustard นะคะ มาต่อด้วยมายองเนส วีเฟิร์นว่ามายองเนสเฟิร์นไอ้นี่ไปแน่เลยอะตัดใหญ่ไปอะ
ใส่เยอะๆเลยอันนี้ ก็คือหน้าตาของน้องไม่เหลือแล้ว แล้วตอนแรกบอกตากล้องเลยว่า เดี๋ยวบีบซอสแล้วสวยแน่นอน
สวยแน่นอน
เริ่มกินกันเลยดีกว่า
อันนี้แบบว่าเขาว่าเสิร์ฟแล้วก็กินเลยนะไม่ได้อุ่น ตรงเนี้ยเป็นชีสนะทุกคนข้างในอ่ะจริงๆแล้วอ่ะความจริงมันอาจจะต้องยืดแต่เป็นคนจริงว่ะเราไม่อุ่นไม่อะไรทั้งนั้นกินเลย แต่รสชาติอ่ะเฟิร์นรู้สึกว่าซอสมันค่อนข้างตีกันไปนะชีสก็จะออกแบบมันๆ mayo ก็นวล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  honey ก็คือแบบ แต่มันก็ไปด้วยกันได้นะมันเหมือนแค่ไปด้วยกันได้แบบคนละทาง คนรู้จักกันนั่งรถคันเดียวกันแต่ไปทางเดียวกันอะนึกออกปะ ประกอบอันนี้เหมาะสำหรับแบบซื้อให้เด็กๆกินอะเด็กๆน่าจะชอบเลยนะน่าจะชอบเลยอะชิ้นแบบพอดีพอดีสำหรับแบบเด็กกินอะ
สำหรับร้าน Oversoul นะคะ ก็สำหรับใครที่อยากกิน corn dog เนาะ อันนี้นะคะเฟิร์นสั่งมาเป็น DIY mini สำหรับ 5 แท่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ 189 บาทนะ แต่ว่าเขาจะมีแบบว่าไส้แล้วก็รสชาติต่างๆ ให้เราแบบได้เลือกด้วยนะ มันอาจจะแบบเพิ่มอีกประมาณ 10 บาท 25 บาท แล้วแต่รสแล้วแต่ไส้นะคะ ยังไงก็ลองไปดูกันได้นะคะทุกคน ไปดูกันว่าร้านที่ 4 จะคืออะไร ดูจ้า ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่า SHRIMP ที่แปลว่ากุ้งเหรอก็อันนี้นะคะเป็นอาหารเกาหลีเหมือนกัน เฟิร์นสั่งมาเป็นจูม็อกบับกุ้งซีอิ๊วดองนะคะ คืออันนี้มันจะเป็นข้าวที่แบบว่าเหมือนเราเอาไว้แบบกำเป็นก้อนอะเป็นลูกกลมๆ แล้วก็เอาไว้กิน ซึ่งเขาก็ให้อุปกรณ์มานั่นก็คือถุงมือนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซอสนะที่เราเอาไว้ใส่นะคะ ชิมชิมถูกแล้ว ชื่อร้านว่าชิมชิม เตรียมอาหารด้วยใจนะคะ และพิถีพิถัน ก็คือแบบอารมณ์แบบเนี่ยร้านเขาตั้งใจทำมาให้ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็คือจะมีในส่วนของกุ้งดองนะคะ กุ้งดองซีอิ๊ว มีสาหร่าย อันนี้น่าจะเป็นปลาแห้งนะ แล้วก็มีไข่กุ้งนะคะสำหรับร้านชิมชิมนะคะ จริงๆแล้วเขาอะมีแบบว่าแซลมอนดองซีอิ๊ว กุ้งดองซีอิ๊ว หรือแบบปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็มีเหมือนกันนะคะ คือเมนูของเขาก็จะแบบว่าค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องแบบดองซีอิ๊วนะ เพราะว่าของเขาอะบอกว่าเขาอะดองนานถึง 48 ชั่วโมง ก็ตีว่าประมาณ 2 วันนะคะ มันจะทำให้มันหน้าตาเป็นแบบนี้ ดูจำภาพนี้ไว้ แล้วทุกคนมาดูฝีมือเฟิร์นกันว่า ภาพนี้มันยังได้ไหม แล้วกุ้งก็อยู่ในข้าว เฮ้ย เอาจริงบ้านร้านเขาเสิร์ฟมาให้มันก็น่ากินดีไปแล้วล่ะ หาทำอีกแล้ว หาทำ เฮ้ยมันเริ่มเป็นรูปเป็นร่างอยู่ ถือว่ามันกลม <laughs> ถือว่ามันกลมแล้วกันนะ สัมผัสแรกคือ texture ของตัวปลาแห้งมามาก แต่กุ้งเขาดองอร่อยนะ มันมีความแบบหวานๆเค็มๆอ่ะ แต่ได้คือปลาแห้งคือแย่งซีนมาก มันกรุบมากเลย เดี๋ยวลองกินแบบใส่ซอสไหม คนละ feel เลยอะใส่ซอสมันจะมีความมันๆมากกว่า ซอสตัวนี้จะมีรสชาติออกเปรี้ยวหวาน แต่ถ้าถามส่วนตัวนะเฟิร์นว่าไม่ต้องใส่ซอสก็ดูอร่อยแบบ original อีกแบบอะมันดูมีความแบบเข้าถึงรสชาติของเขาได้เข้มข้นกว่า พอใส่ซอสมันเหมือนมันตัดรสกันไปอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองทำก้อนเนี้ย <laughs> สนุกอะ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ คืออยากให้ดูว่าแบบที่ร้านเขาอ่ะให้กุ้งแบบเยอะเลยนะ ไม่ได้แบบกำไปแล้วแบบมีแต่ข้าวอ่ะ กุ้งดองซีอิ๊วเขาเฟิร์นว่าทำได้ดีเลย มันไม่มีความว่าคาวเลยนะ มันค่อนข้างแบบกรึบกรอบนะ แล้วก็มีรสแบบหวานๆเค็มๆนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบว่าไม่อยากกินเป็นข้าวเยอะแบบนี้ลองสั่งเป็นแบบที่มันเป็นกระป๋องอ่ะ อันนั้นส่วนนั้นก็น่าจะดีนะ แล้วเขาก็จะมีแบบเหมือนแบบให้สั่งเป็นชุดที่แบบว่ามีแบบสาหร่ายอะไรอย่างงี้ด้วยยังไงก็ลองเข้าไปเลือกดูกันได้นะคะสำหรับร้านชิมชิมนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้พร้อมเมนูแล้วก็ราคานะคะ ไปต่อเพื่อความรวดเร็วนะ เพราะว่าเรายังมีอีกหลายร้านเหลือเกินนะคะ เรายังอยู่ที่ของคาวอยู่เนาะ ไปทางฝั่งแบบยุโรปกันบ้าง
Come away with me, come, let's go away to be on a new adventure.
และนี่นะคะเรามาต่อกันนะ อันนี้นะคะชื่อร้านว่า Godfather 19 BKK นะคะ ก็ร้านนี้จะเป็นร้านเบอร์เกอร์นะที่แบบว่าเนื้อเขาว่าทุกคนให้มาแบบโอ้ชิ้นนี้เพียงแค่ 139 บาทนะคะ เป็นแบบเบอร์เกอร์เนื้อเห็ดทัฟเฟิลชีสนะ เนื้อคือโหต้องง้างปากขนาดไหนอะ180 องศา แล้วอันนี้นะคะเขาบอกว่าเขาเป็นขนมปังอบเงา มีความกรอบนอกนุ่มในนะคะ เนื้อก็คือเต็มปากเต็มคำอันนี้เชื่อเพราะมันใหญ่จริงๆ เขาบอกว่าเขาหมักด้วยแบบซอส ด้วยเครื่องเทศสูตรลับของทางร้านนะ ก็จะมีความจุยซี่นิดนึง บวกกับซอสนะคะ ที่เป็นทัฟเฟิลครีมเยิ้มๆ เรามาลองชิมกัน ดูปากเลยคนมันไม่แน่ใจว่าข้างล่างตรงนี้ที่เฟิร์นกัดไปมันคืออะไรแต่มันแบบว่าให้ feel เหมือน hash brown เลยอะเป็นเหมือนแบบมันฝรั่งทอดเป็นแผ่นอะอ๋อตอนแรกเฟิร์นนึกว่าแบบให้ข้างบนให้เนื้อแล้วข้างล่างจะให้เนื้ออีกเหรออ๋อเปล่าโอ้ยมัน เฮ้ยนี่ว่านี่ปากกว้างแล้วนะกดมันลงมา เนื้อดีมากคือถ้าดูอย่างเงี้ยมันจะเหมือนเนื้อบดใช่ป่ะแต่ความจริงแล้วมันยังมี texture ของความเป็นเนื้อสเต็กอยู่อะกินกับซอสทัฟเฟิลและชีสคือว้าวแล้วพอมันผสมกับเนื้อกับตัว hash brown อะข้างล่างมันให้ความแบบกรุบกรอบเหนียวเหนียวมันนุ่มๆแบบบอกไม่ถูกอะแต่ขนมปังอะส่วนตัวชอบมากเลยนะมันมีความกรอบนอกนุ่มในจริงๆอะถ้าดูจากเนื้อมันจะดูเหมือนมันแห้งๆใช่ป่ะแต่ความจริงมันนุ่มมากเลยนะนี่ต้องอีกคำ เขาใส่ซอสให้เยอะมากเลยอะเครื่องแน่นจุใจมาก อันนี้ถ้ากินร้อนๆอะเพราะว่าเพื่อนๆจะต้องหลงรัก มันดีมากอะทุกคน ติดอยู่อย่างเดียวกินยากไปหน่อย แนะนำให้สั่งเลย ชิ้นนี้ 139 บาท จากร้าน Godfather 19 BKK ทุกคนร้านเนี้ยมันบอกตรงนี้เลยว่าเห็นครั้งแรกนี่นึกว่ารักแรกพบกับร้าน Bakebelly มันเป็นร้านขายหมูกรอบค่ะทุกคน อันนี้เฟิร์นสั่งมาในปริมาณ 3 ขีดนะคะ ว้าว ราคาอยู่ที่ 220 บาท ราคาก็จะมีครึ่งกิโล 350 แล้วก็มี 1 กิโลอยู่ที่ 700 บาทนะคะ แต่ว่า 3 ขีดมันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับแบบว่ากินกันประมาณคน 2 คนดูหมูกรอบสิ ชิ้นใหญ่มากหนามากดูฝั่งนี้ โอ้ my god ส่วนน้ำจิ้มนะคะเขาก็จะให้มาเป็นน้ำจิ้มหวาน นี่มีเป็นน้ำจิ้มหวานนะคะ มีเป็นทะเล แล้วก็มีเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ร้านนี้นะเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้เลย เพราะว่าคิดว่าทุกคนที่เห็นตอนนี้น่าจะแบบ เฮ้ย ร้านนี้น่าสนใจ 1 2 3 โอ้โห บอกว่าเขาอะไรเลยเอาเงี้ย โอ้โอ้ฟันเหรอ จุใจมากหนังคือกรอบแบบฟันแตกอ่ะ เนื้อแบบหนาๆเลยอ่ะน้องทอดหมูกรอบมาได้ดีขนาดเนี้ยวันนี้เจอเซียนหมูย่างแล้วยังมาเจอเซียนหมูกรอบอีกอ่ะ ร้านนี้ต้องสั่งจริงๆเพราะว่ากินหมูกรอบเปล่าๆยังอร่อยอ่ะมันมีความหอมๆเค็มๆมันๆอ่ะคนจะสั่งอีกต้องสั่งอันนี้ดีจริง เย้ของหวานมาแล้ว นี่นะคะจากร้าน Picky Baker อุ้ยน่ารักไหม อันเนี้ยมันค่อนข้างมีความ create แล้วก็แปลกใหม่นะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเป็น honey cheesecake เขาทำมันออกมาเป็นรังผึ้งอะทุกคนเป็นแบบหน้าตาของรังผึ้งอะมันดูน่ารักมากอ๋อพี่หนูขอโทษเขาให้ช้อนมาทะแนนอุ้ยมีทองมีทอง เขาบอกว่าส่วนผสมของเขาพิเศษมากๆ เขาใช้มาสคาโพนชีสนะคะ ที่นำเข้าจากนิวซีแลนด์ เขาบอกว่ารสชาติจะแตกต่างจากครีมชีสทั่วไป ให้เนื้อสัมผัสที่แบบนุ่มละลายในปาก แล้วก็น้ำผึ้งที่เขาใช้เป็นน้ำผึ้งจากเกสรดอกลำไยเท่านั้นแท้ 100%นะคะ ส่งตรงจากสวนที่เชียงใหม่ รับรองเลยว่าหอมอร่อยแน่นอน กล่องนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 350 บาทนะ ก็คือจะสูงนิดนึงเพราะว่าของเขาใช้แต่แบบคุณภาพ เดี๋ยวเรามาเทกันนี่น้ำผึ้ง อุ้ยข้างในมันเหมือนแบบมีเป็นวุ้นอะแล้วข้างล่างมีเป็นแบบ crumble ไปฮะ crumble ขึ้นมา crumble มันเนียนนุ่มละลายในปากจริงๆอะแล้วอันเนี้ยทุกคนจะมองว่าแบบเป็นน้ำผึ้งเลี่ยนแน่ๆใช่ปะไม่เลยอะตรงกลางที่มันเป็นแบบเป็นวุ้นอะมันให้ความสดชื่นอะแล้วน้ำผึ้งเขาหอมมากตัวครีมทุกอย่างคือเต็ม10ไม่มีหัก ไม่มีหักเลย crumble คือมีความแบบหวานๆเค็มๆหอมเนยมาก ดีเกินคาดมากๆหมื่นแคลแล้ววันนี้10 ล้านหมื่นแคล อยากให้เปิดใจลองร้านนี้คือทำดีมากมากมาก ร้านนี้นะคะมาที่โซนขนมจุกจิกจุกจิกกระดุกกระดิกกันบ้างนะ ชื่อร้านว่า Buddycrunchy นะคะ จริงๆร้านนี้เหมือนเห็นหลายคนเขาแบบรีวิวกันเยอะมากๆนะ พวกแบบอินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอลทั้งหลายนะคะ ก็คือเฟิร์นถามเขาว่าพี่คะคอนเฟกร้านพี่เนี่ยแบบว่ามีอันไหนแนะนำแบบขายดีไหมคะ เขาก็บอกว่าที่ขายดีของเขาเลยเนี่ยก็จะมีเป็นคาราเมลนะคะ เป็นโอริโอแล้วก็มีรสไมโลนะ แต่ว่าเฟิร์นสั่งมาแค่2กระปุกก็พอนะคะ เพราะว่านั่นแหละเดี๋ยวมันจะเยอะเกินแล้วมันจะกินไม่หมดนะ เสียดาย ร้านนี้นะคะเขาก็จะมีหลายขนาดมากนะ มี 50 กรัม มี 120 240 แล้วก็ 350 กรัมนะคะ อันนี้เฟิร์นสั่งมาเป็น 120 กรัมนะ อยู่ที่ 115 บาทนะคะ จริงๆเฟิร์นว่าอันเนี้ยเอาไปใส่นมอ่ะก็คุณเลิศนะ เรามาลองชิมกันดีกว่า เริ่มที่รสชาติที่เฟิร์นชอบก่อนเลยอุ้ยกลิ่นโอริโอ เป็นกลิ่นที่รักมาก มีน้ำหอมรสโอริโอไหมคือเฟิร์นอะจะไปซื้อเลย เอาให้เดินแล้วก็แบบอีนี่โอริโอ มันจะมีความน่ากลัวนิดนึงนะ รักเขาฉันจะแต่งงานกับโอริโอดีมาก อร่อย อันนี้มันมีความแบบไม่หวานเกินด้วยนะ แต่ว่ามีความหอมของโอริโอแบบหอมแบบเนยๆนิดนึงอะ ดีอะจริงๆอย่างเงี้ยเฟิร์นจะบอกอะไรให้หรือว่ากินกับแบบโยเกิร์ตอะเคยเห็นบ้างเมื่อก่อนอะที่มันเป็น2ช่องอะยังมีช่องนึงเป็นคอนเฟกและช่องนึงเป็นไอติมเอ้ยเป็นโยเกิร์ตอะรักมากแต่เขาเลิกทำไปแล้วงงมากว่าแบบทำไมไม่มีคนกินหรอคือเฟิร์นคือหนึ่งในนั้นที่แบบชอบมากทุกวันนี้เลยต้องซื้อแยกเอาแต่เสียดายอะอยากให้เขาทำเลยใจก็คือโอริโอใครที่ชอบโอริโอรักน้องเขาแน่นอน นี่อันนี้มันจะมีความแตกต่างจากเพื่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าในนี้มีธัญพืชต่างๆนะ เขาใส่ธัญพืชมาให้เยอะมาก เพลินแน่นอนกระปุกนี้เรียกได้ว่าเพลินๆเลย คาราเมลมันดีอยู่แล้วอะ มันเจอของโปรด มีอัลมอนด์ด้วย ของโปรดเลย ฟันแตกละหนึ่ง ฝั่งเลยอร่อยจริงอันนี้คือ หยุดค่ะ ไปร้านต่อไปค่ะ ฝากไว้ด้วยกับร้านนี้ ชื่อร้านว่า Buddycrunchy
Place and I'll get there with a smile on my face, yeah. So lift me up, I'm moving on, singing and dancing while I play my.
มาร้านที่ 9 นะคะ ร้านนี้คือเฟิร์นบอกตรงๆ ยอมรับตรงนี้เลยว่าโดน packaging ตกแรงมาก เพราะว่าทำไม น่ารักไหม น้องน่ารักมาก เป็นไอศครีมเจลาโต้ homemade นะคะทุกคน ซึ่งเฟิร์นไปดูรูปมา เดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ แต่ว่ารสชาติของเขาต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ได้มีให้เลือกเยอะมาก แล้วชื่อรสชาติของเขาก็คือแบบนึกว่าชื่อหนังชื่อละครคือมีความ create สุด ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่า Mix Gelato ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ อันนี้นะคะเฟิร์นสั่งมาเป็นรส Morning Meal มี Midnight Snack นะคะ แล้วก็ Somewhere Over the Rainbow เห็นปะมาเริ่มแกะทีละอันเดียว อันนี้คือ Somewhere Over the Rainbow นะคะ เนี่ยมันเขียนอยู่ว่ามันเป็นโยเกิร์ต อ่ะ ใส่ไปอย่าให้เหลือ อุ้ยน่ารักมาก อีกอันเอาไปรสอะไรดีเลยกินแค่2อันพออีกอันหนึ่งเก็บรสนี้แล้วกัน อันนี้คือรส Midnight Snack นะคะมันจะต้องแงะๆออกมาหน่อย มา ไอติม ไอติม ก็คืออันนึงเป็นนมอันนึงเป็นโยเกิร์ตแหละกินนมหอมมากกินเหมือนแบบนมอัดเม็ดอะ นมไม่หวานมาก มีความหอมแบบหอมกลมๆอะแล้วพอมันกินกับตัวอันเนี้ยทุกคน มันดูเป็นชีสๆอะแล้วแบบข้างในมันมีเป็นถั่วอัลมอนด์อะพอตัดกับรสนมมันมีความแบบตัดเปรี้ยวๆนิดนึงอะแล้วมันพอมันมี texture ของอัลมอนด์แล้วมันทำให้แบบว่าอันนี้ดู complete มากขึ้นอะ สายไอติมถูกใจสิ่งนี้ เอาไปเลยหัวใจ100ดวง คือไอติมเนื้อเขาไม่ได้แน่นมาก แล้วก็ไม่ได้มีความเป็นเจลาโต้จ๋าเพิ่นรู้แหละ มันต้องกินอย่างนี้ไง มันต้องกินอย่างนี้แน่ เอ้ยมันว่าอร่อยควรอยู่ด้วยกัน โอ้โห กินกับรส โอ้โห เมื่อกี้เพิ่งพูดเลยว่าอยากกินกับนม ความฝันเป็นจริง มันควรมาด้วยกันอย่างเงี้ยทุกคนมันดีมาก เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ฟังก็เพิ่งพูดป่ะว่าแบบอย่างงี้มันเหมาะกินกับโยเกิร์ตด้วยอะ จริงๆอย่างเงี้ยเฟิร์นจะบอกอะไรให้หรือว่ากินกับแบบโยเกิร์ตอะรักมาก
รักมาก
เฮ้ยเหมือนคิดมาแล้ว เราต้องรีวิวไอติมก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเนี้ยมันเหมือนไอ้นี่เลยอะคอนเฟกที่มันเป็นแบบของเด็กอะที่มันเป็นสี rainbow อร่อยกว่ารสนมนี่คือโยเกิร์ตเหรอ ข้างในมันมีความเหมือนแบบเคยกินขนมที่มันเป็นรูปผีเสื้อปะอันนี้มันเป็นแบบกล่องสีแดงๆเล็กๆในเซเว่นอะมันให้ feel นั้นอะกรึบๆอะ เดี๋ยวเรากินด้วยกัน ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มันเข้ากันมาก มันเข้ากันแบบ มันเข้ากันมากอะเฟิร์นบอกตรงนี้เลยว่าสั่งมากินคู่กัน นมคู่กับโอริโอ โยเกิร์ตคู่กับคาราเมล โคตรแบบโคตรอร่อย เดี๋ยวเราต้องพักน้องเขาไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไปรีบเอาไปแช่ก่อน เดี๋ยวจะกินต่อ
Come away with me, come, let's go away to be on a new adventure for two.
ร้านสุดท้ายท้ายสุดนะคะสำหรับคลิปนี้ นั่นก็คือร้าน Bruno and Mo ทะเลนนอนละเนระนาด colorful มากนะคะทุกคน อันนี้นะคะมันคือเขาบอกว่ามันเป็นครัฟฟินเจ้าแรกในไทย คือไปเจอมาแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความแปลก เพราะว่ามันเป็นแบบครัวซองในรูปแบบของมัฟฟิน มันยังไง มันยังไง อันเนื่องด้วยเราชอบสีเขียวใช่ไหมเราจะกินสีเขียวกันเนี่ย แต่เขียวนี้ก็มีความว่าเขียวเขียวเป็น salted gen ใหม่ gen ใหม่ครัฟฟิน ขออภัยในภาษาที่ไม่แข็งแรง แป้งแบบครัวซองเลยอะ Oh my god ดูซอสข้างในดิอ๋อข้างล่างมันจะเป็นเหมือนคาราเมล แล้วตรงกลางเป็นเหมือนแบบ green tea หรอ แล้วแป้งเหมือนเป็นแป้ง charcoal อะทุกคน อรสชาเขียวแป้งมีความไม่หนามากนะแล้วก็ไม่ได้นุ่มมากอ่ะ แต่ตรงปลายๆตรงนี้ที่เป็นครัวซองอ่ะอร่อยอ่ะแต่เนื้อข้างบนมันจะมีความว่าแบบหนาๆหนาๆแข็งๆนิดนึงทุกคนชาเขียวดีมากออกหวานนะแต่ไม่ได้หวานแบบหวานแสบคออ่ะแล้วแป้งที่เป็นครัวซองข้างล่างเฟิร์นค่อนข้างชอบเลยแต่ว่าข้างบนเฟิร์นรู้สึกว่ามันแข็งไปนิดนึงอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเวลากินมันเอาไปอุ่นไปเวฟได้หรือเปล่าเพราะว่าถ้ามันเอาไปปิ้งน่าจะต้องแบบอร่อยมากแน่ๆกินกับแบบพวกชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีอีกอันนึงที่อยากลองมากนั่นคืออันนี้ที่เราพูดไปมันจะเป็นรส Peach and Green Muffin นะคะอันสีเหลืองอ่ะอันสีเหลืองอันนี้เป็นเลมอนอันสีแดงตรงนี้คือ snow วีใครที่เป็นแบบสายพีชอ่ะต้องรักแน่เลยเขาให้มาเป็นแบบเนื้อพีชเลยอ่ะ แป้งเขาแบบฟูมากๆอะแต่ถ้าให้เทียบระหว่างรสนี้กับรสชาเขียวนะเฟิร์นว่าชาเขียวอร่อยกว่าแต่เขาอะมีให้เลือก6ไส้เลยก็คือเรียกได้ว่าเยอะมากแต่ใดๆคือตอนนี้อิ่มมากฝากไว้ด้วยนะคะกับร้านนี้นะ Bruno and Mo นะคะใครที่แบบว่าชอบกินขนมขนมปังอะไรอยากลองอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าตอบโจทย์นะยังไงเดี๋ยวเฟิร์นจะทิ้งข้อมูลรายละเอียดไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ใครสนใจร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งกันได้นะถ้าคลิปนี้ใครชอบอยากให้แบบว่าเปิดของกินใน IG แบบเปิดกุของกินใน IG ที่แบบเราสั่งมารีวิวอะไรเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะถ้าสมมุติว่าคอมเมนต์แบบเยอะแล้วคนเรียกร้องกันมาเยอะเนี่ยเฟิร์นอาจจะทำเป็น EP 2 ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะหวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะชอบกันนะเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย นี่เขินมือบ๊ายบาย เฮ้ ตัดต่อเมื่อกี้ตัดออกนะแล้วก็ถุงแตกเหลือเชื่อเลยนี่แหละความเฟิร์น อ่ะ <laughs> น้ำกระเด็นเข้ากล้องด้วยฮัลโหล ลมมันตี บอกได้ถึงว่าตอนนี้มันเริ่มจะอยู่ประมาณนี้แล้ว
ร้านไหนดีร้านไหนเด็ดใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ